ท้ายทางเบื้องบนก็ต้องส่งคนเข้ามาปราบปรามโดยเด็ดขาด ใช่ไหม
เบื้องหลังหนังดี MonoOriginal วันนี้เราก็ยังอยู่กับซีรีส์เรื่องสัตย์เสือ
สวัสดีค่ะ นีนนะคะ รับบทเป็นเดือนนะคะ วันนี้นะคะเราก็ มาถ่ายฉากที่เดือนเนี่ยจะต้องมาหาสี่เสือที่โกดังนะคะ เพื่อที่จะมาโน้มน้าวให้สี่เสือเนี่ย ปล่อยตัวเบสี่ไป จะได้ไม่เกิดสงครามกลางเมืองคนก็จะได้แบบ ไม่ตายเยอะ ซึ่ง วันนี้อุปสรรคเยอะมากนะคะ อย่างแรกก็คือว่าฝนตกแบบนานมากๆนะคะ ก็จะมีเสียงฝนเข้ามาเสียงน้ำและอันที่สองก็คือว่าบทพูดยาวมาก เหมือนเวลาเราพูดบทพูดเยอะๆ เราก็ลืมคิดตามบทพูด ลืมรู้สึกตามบทพูดนะคะ คืออาจจะกังวลเพราะมันยาวอะไรประมาณนั้น
ก็อยากให้เพื่อนๆทุกคนนะครับเป็นกำลังใจให้หนูเดือนคนนี้ด้วย และหากใครเนี่ยอยากจะรู้ว่าตัวละครตัวนี้มีความสำคัญกับสี่เสือขนาดไหน ก็ไปติดตามได้ในซีรีส์เรื่องสัตย์เสือ
ก็ ยังไงอยากให้คนดูรอเอาใจช่วยคุณเดือนนะคะ ฉากนี้แล้วก็ติดตามสัตย์เสือด้วยนะคะ